ไอเม่นเหรอ
เออ
อร่อยไหม อร่อยครับ อร่อยครับ
ไม่แซ่บ
งำ
บอกเลยบอกไม่แซ่บ
งำอร่อย
อ่าพูดมันยกโป้ให้อีกเลยอะ
แหมสู้กล้องมาก
เออ ไม่ได้บอกเลยอะ
รายงานหน่อยรายงานตัวหน่อยชื่ออะไรครับ
เออ
อ่า
ชื่ออะไร
รายงานตัวว่างว่าง
เออ
อ่ารายงานตัวเร็ว
ผมชื่อโชกุนครับ
เว้ย
เด็กชายสิทธิกรผากาเกตครับ
ชื่อจริงชื่อจริง
นี่
ยกโป้พร้อมยกโป้เออ
อ่า
โอ้ยเก่งยิ่ง
แมงวัน
เดี๋ยว
อ้าว
กำลังกินอยู่
ชื่ออะไรครับ
ผมชื่อสารัตน์เจม ผมชื่อ ชื่อเล่นชื่อว่าเชล
เออ
ดังดัง
ชื่อจริงชื่อว่าสารัตน์เทียมพนมครับ
อร่อยไหมครับ
เออ
อร่อยไหม
เอาเลยครับ
โอเค
ยกโป้ให้น้ำมันอร่อยยกโป้
เอออ้าว ชื่ออะไรครับ
ชื่อเล่นชื่อซีครับ
ชื่อจริงครับ
ชื่อชื่อจริงเด็กชายรัตน์เทียมเทียมพนมครับ
อร่อยไหมครับ เห็นไหม โอ้ เออ โอเคนะคะ
เด็กชายนิพิธพล ภากาเกต
ไม่ใช่ อายุเท่าไหร่คะเนี่ย
อายุสิบห้าปี
เหรอ ไม่ห้าสิบเหรอ ฮะ ไม่ห้าสิบเหรอคะ
สิบห้าปี
โอ้สิบห้าปีฝากไว้ธนาคาร
ดูหน้าดีๆสิบห้าปี
โอ้ย หน้าเหมือนห้าสิบเด้
บอกว่าธนาคารสามสิบปี
เออ
เอามาถามพอบ่ ถามมาน่ะ ติดตอบ
คะ
ชื่อเนียมศรีมาค่ะชื่อเล่นชื่อเนื่องค่ะ
อร่อยไหมคะ
อ่ะอร่อยค่ะ
อร่อยไหมคะ